สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer นะ คือตอนแรกเนี่ย ก็ว่าจะแค่โพสต์นะครับ แค่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะ และหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นข่าวนะครับ เกี่ยวกับทางด้านของโอป้านะ หรือว่าช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าถูกทีมงานเนี่ยนะครับโกงนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีด้วยวิธีการใดก็ตามนะครับ แต่เรื่องที่จานมองว่าร้ายแรงมากเลยนะสำหรับในเรื่องนี้ก็คือตรรกะของเขา คืออยากแสดงความเป็นกลางที่สุดอะไม่อยากเข้าข้างใครนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็หาว่า เอ้ย อิงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะ ขอเข้าข้างความถูกต้องแล้วกันนะครับ คือสำหรับตัวทางด้านของสายอาชีพเนี้ย คือถ้าพูดตรงๆนะครับ มัน มันเยอะมากนะครับสำหรับเงินเดือนที่เขาได้ พูดถึงในกรณีนั้นนะ ส่วนเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น การขโมยจานว่า อันนี้โจรนะครับ ไม่ใช่พนักงานที่ดี เขาคือโจร โจรที่อยู่ในคราบของพนักงาน กฎหมายเรื่องการขโมยยักยอกทรัพย์นี่แรงกว่าการขโมยแบบปกติด้วย เท่าที่เห็นเห็นมานะครับ อันนี้จารย์ขอเล่าเกริ่นก่อนละกัน อ่ะ เกริ่นก่อนละกันว่าเรื่องทุกอย่างเป็นยังไงหลายๆคนก็น่าจะได้มีโอกาสเห็นกันหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับขออนุญาตนะ ขออนุญาตคุณทางด้านของ คิวเท โอป้า นะครับ คือเขาเนี่ยได้ทำการแจ้งความนะครับ เขาบอกว่าผมได้ดำเนินคดีแจ้งความกับทีมงานเก่าของผมครับ เนื่องจากพบหลักฐานว่าทีมงานเนี่ยมีการขโมยทรัพย์สินนะครับ ทั้งเงิน ทั้งแบรนด์เนมเนี่ยเป็นเวลากว่า สาม ปีนะ โอ้โห สาม ปีเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ คิดไม่ได้หรือว่าอะไรพวกนี้นะ แต่นี่คือทำจนมันชินไปแล้วอะรวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายแสนนะครับ เฉพาะหลักฐานที่พบ นี่ยังไม่รวมกับหลักฐานที่เขาไม่พบนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือน เขาบอกว่าเงินเดือน สามหมื่น ไม่พอ เฮ้ย เงินเดือน สามหมื่น เขาบอกว่าไม่พอ อันนี้จารย์ขอเล่าก่อนนะครับว่าจารย์เองเนี่ยก็มีเพื่อนที่ทำงานสายนี้อยู่ คือเพื่อนจารย์น่าจะทำได้ประมาณปีกว่าๆ ไปอยู่ช่องช่องหนึ่งนะ ใน YouTube ใน Facebook รู้สึกตอนนั้นเนี่ยเพื่อนจารย์จะเล่าให้ฟังว่าได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ก็กินอยู่กับเขา เที่ยวกับเขา พักอยู่กับเขาเลย ค่าน้ำไม่เสีย ค่าไฟไม่เสีย ค่าอาหารไม่ต้องเสีย ยิ่งเวลาเขามีคอนเทนต์ไปกินนู่นกินนี่กัน ได้กินสบาย ไม่เสียอะไรเลย ไปอยู่ไปอยู่แบบไปอยู่เฉยๆทำงาน มีอุปกรณ์ให้ มีให้ทุกอย่าง service ทุกอย่าง อยากกินอะไรอยากอะไร โอ้มีให้หมด เหมือนคุณได้เงินเดือนเปล่าเต็มๆ คุณไม่ต้องเสียค่าเช่าค่าอะไรเลย ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เขาแบบ ต้องทำงานอะ ต้องทำงาน โดยการออกมาทำงานสายประมาณเนี้ย สิ่งที่เขาจะต้องเสียบ้างอะไรบ้างอะ ค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าที่พัก ค่าเช่า ค่ากินอีก ไหนจะต้องกินอีก ไม่มีคอมก็ไม่ได้ ทำงานสายนี้ คุณมาทำงานอยู่บ้าน อย่างเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาต้องการงานด่วน คุณไม่มีคอมก็ไม่ได้ คุณมีคอมคุณต้องมีเน็ตอีก คุณได้ทุกอย่างเลยนะ คุณได้อยู่ที่นั่น รู้ไหมว่าโอกาสที่คุณได้มัน มันโคตรจะยิ่งใหญ่เลยอะ โอกาสที่ใครหลายๆคนเนี่ย อยากได้ ถวิลหา โหยหาเลยอะ คืออยากไปทำตรงงานจุดๆนั้นน่ะ ไม่ต้องถึง สามหมื่น ก็ได้ สองหมื่น ก็ไปแล้ว ใน ในความรู้สึกนะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ กับความรู้ที่เรามีแบบนั้น อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะครับ ว่าเขา เขาไม่ได้มีความรู้อะไร แต่เขา ไม่ได้เชี่ยวชาญการตัดต่ออะไรเลย ทางด้านของ คิวเท โอป้า ก็สอนให้ จากที่ได้ฟังคลิปของเขานะ สอนให้ทุกอย่าง สอนนับศูนย์ไปจนถึงร้อยให้ จนคุณเก่ง จนคุณ เก่งในระดับหนึ่งอ่ะ คุณสามารถทำงานได้ คุณสามารถ อ่ะ สายนี้ได้ ให้เงินเดือน สามหมื่น อย่างที่เขาบอกว่า เออ เขาก็สอบถามมา เขาก็ให้เยอะ มากกว่า ที่อื่นอะไรเงี้ย ถามว่าจริงไหม โคตรจริงอ่ะ สามหมื่นนี่เยอะมาก กับคุณไปสตาร์ทให้เขาสอนคุณด้วยซ้ำ ถ้าเป็นที่ทำงานแบบ ฟูฟูหน่อยอ่ะ สามหมื่นคุณมาคุณต้องเป็น senior แล้วนะ คุณต้องมาแบบ โอ้โห คลิกแบบนี้แบบนี้ได้นะ บอก เอ้ย ขอสั่งเอฟเฟกต์นี้ ขอสั่งทำแบบนี้อะไรแบบนี้ เผลอๆคิดคอนเทนต์เองอะไรเองอีก โอ้โห แน่น แต่นี่คือ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองอะ ถ้าในความคิดจานนะ นี่คือการแบบ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองชัดๆอะ นี่คือสิ่งที่ มันโคตรแย่ มีอะไรก็พูดกับเขาได้ว่าแบบ เอ้ย มัน มันไม่พอ แต่ มันไม่มีตรรกะไหนหรอกที่ ผู้บริหารได้เงินมากกว่า คุณไม่ได้เป็นคนลงทุนไปกับเขา อันนี้ผมไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะ อันนี้ก็พูดแบบกลางๆเท่าที่รู้นะครับ แล้วเวลาเขาเสีย เสียภาษี เสียอะไรต่ออะไร ในรายได้ที่เยอะต้องเสียภาษีที่เยอะเช่นเดียวกัน คุณหารกับเขาไหมอ่ะ คุณไปเสียกับเขาไหม คุณไม่อยากควักจ่ายหรอก คุณอยากได้ คุณอยากได้เงิน คุณอยากเป็นผู้รับไง ไม่มีใครอยากเป็นผู้ให้หรอก คนเราอะพอแบบเก่งขึ้นมาแล้วนะ ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเก่งแล้ว ฉันก็ไปทำเองได้แล้ว ก็ไปครับ ไป อย่าหักหลังคนที่เขาแบบ คนที่เขาสร้างคุณมา อย่าหักหลังดินที่คุณได้โตอ่ะ อย่าแบบ คิดว่าดินนี้มันไม่มีสารอาหารเพียงพอสำหรับคุณ คุณก็แค่ไปหาที่ใหม่ คุณคิดว่าคุณเก่ง คุณก็ไปเปิดของตัวเอง ไปลุยของตัวเอง อย่าทำแบบนี้มัน มันหักอนาคต มัน มันปิดเลยอะ มันปิดอนาคตตัวเองทุกอย่าง จริงๆนะ คือ คือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเนี้ย พอเห็นแบบโพสต์เขาปุ๊บรู้สึกเลยว่า โอ้โห เศรษฐกิจแบบนี้ สามหมื่น นี่ โอ้โห บางคนทำงานกี่ปีอะ กว่าจะอัพเงินเดือนขึ้น ต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ รับจ็อบนู่นจ็อบนี่กว่าจะได้ สามหมื่น อะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างที่อย่างที่บอกอะ แต่นี่ได้อยู่ฟรี รับเต็ม โอ้โห ยัง ยัง ยังต้องการอะไรอีกเหรอ คุณยัง คุณยังต้องการอะไรอีก อันนี้คือข้อเสียสำหรับผมนะ ข้อเสียของการที่เขาสามารถเข้าดูสิทธิ์ของรายได้ได้ พวกรายได้ต่างๆ พวก payment ต่างๆ ผมว่าด้วยความที่ คิวเท ไว้ใจ เพราะว่าเขารักเหมือนครอบครัว คนที่มาหักหลังก็เป็นคนในครอบครัวนี่โคตรเจ็บเลยนะ ทำให้เขาเห็นตัวเลขไง เอ้ย ได้เยอะขนาดนี้ทำไมจ่ายเงินเดือนกูแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ตรรกะที่ ที่ดีเลยอะ ถ้าคุณไปทำงานโรงงานที่เขามีกำไรสักแสนล้าน คุณต้องได้เงินเดือนเป็นสิบล้านเลยเหรอ เขาจะจ่ายคุณอย่างนั้นจริงเหรอ มันต้องมองในหลายๆด้านนะครับ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้ เชื่อเหอะว่าคนแบบ คนอยากทำงานกับโอป้าเยอะ คนทำงานกับคิวเทเนี่ย มีคนอยากไปทำเยอะเลยครับ อยากไปเรียนรู้ อยากไปอะไรเยอะ คนที่เขาอยากและอยากหาโอกาสจริงๆอ่ะ มีอยู่เยอะ ส่วนคนที่มีโอกาสกลับเททิ้งเทขว้าง อย่างที่คุณก๊อฟ Fucking Hero เขาเคยพูดเอาไว้นะครับ คำว่าหักหลังมันเจ็บ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มันมาจากคนใกล้ตัวของเรา คนที่เรารัก คนที่เราไว้ใจ นี่แหละครับ ทำให้คำว่าหักหลังมันเจ็บปวด เห็นเรื่องนี้ก็เป็นวิทยาทานนะ ด้วยจานก็อยู่สายเนี้ย จานก็เป็น ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆนะครับ ก็สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์เล็กๆนะ ยังไม่ได้มีโอกาสเป็นอะไรที่บริษัทใหญ่โตที่รับงานอะไรพวกนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า case study ให้ใครหลายๆคนมองนะครับ ว่า ตอนนี้คนใกล้ตัวเราอะเป็นมิตร หรือว่าเป็นศัตรูกันแน่ ไงอาจารย์ก็ขอให้กำลังใจนะครับ คุณคิวเทโอป้าให้ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะ อาจารย์เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะครับ อีกเป็นร้อยเป็นพันคน ที่เขาพร้อมที่จะเข้าไปทำงานกับคิวเทด้วยความเต็มใจและซื่อสัตย์ สิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับ ซื่อสัตย์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่ขอพูดอีกเรื่องนึงนะ นิดนึงเรื่องการนินทาเจ้านาย นินทาโอป้าอะไรเงี้ย นินทาได้ในขอบเขตครับ ในบางทีเออมันก็มีบางเรื่องที่เอ้ย แบบมีอะไรบ้างอาจารย์ก็ไม่รู้นะ แต่ละบริษัทแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันน่ะ มันอาจจะมีการนินทาการแบบบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่แบบถ้าแบบให้ร้ายใส่ร้ายนิด มาไม่ได้นะเนรคุณเริ่ม เริ่มไม่ใช่แล้ว แต่ไงก็อย่างที่บอกครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ในฐานะที่อยู่ในสายเดียวกันพอประมาณนะ อาจารย์เองก็อยู่กึ่งกลางนะครับ ไม่ได้เข้าข้างใครไปจนแบบเต็มร้อยนะ อาจารย์ถือว่าอาจารย์ให้กับความถูกต้องและให้กำลังใจคนที่ประสบโชคร้ายแบบนี้นะครับ ที่สามปี สามปีซื้อใจคนไม่ได้ครับ เขาบอกว่าเวลาซื้อใจคนได้ แต่บางทีเป็นสิบปีก็ซื้อใจคนไม่ได้ สิ่งที่ซื้อได้ก็คือเงินครับ เพราะเงินมันหอมหวาน อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็อวยพรโชคดีทุกคนนะครับ ทำอะไรก็ระวังนะครับ การไว้ใจเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ก็ต้องคิดไว้ด้วยว่ามนุษย์เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ร้ายที่สุด คนไกลตัวไม่ร้ายเท่าคนใกล้ตัวครับ ฝันดีครับทุกคน โชคดีครับ